ครับทุกคนวันนี้ผมพาทุกคนมาที่ บ้านช้างน้องบ่อพลอยครับ แต่ว่า ช้างน้อยๆนี่ชื่อว่าน้อง บ่อทรัพย์นะครับ อายุได้
กำลังมองการ
1 ขวบใช่ไหมครับ
ทีมงานทางเตรียมตัว
1 ขวบเมื่อวันที่ 23 ตุลา
เต้นเลยอะไรประมาณนี้หรอ
ที่ผ่านมานะครับ
ตื่นเต้นบนเรือ
บ่อทรัพย์ครับ
บอกว่าเบียร์อะไรทำอะไรเบียร์ป่วยเลย
เสียดายมัน
เป็นลูกของ
อาพี่ไปรถเลยได้
แม่บ่อเงินครับ นี่น้องบ่อทรัพย์ครับ
ว่าจิ้มกับเพื่อนที่มาดึงเรา
บ่อทรัพย์นี่เพศผู้หรือเพศเมียครับ
บ่อซับเพศผู้หรือเพศเมีย
เพศผู
โอ้ พ้ลายหรือสีดอยังไม่รู้นะคะพลายเอาพลาย
พลายครับพลายบ่อทรัพย์
ฮะ เอาเป็นพลายพลาย
โอ้มาแรงเลยนะครับต้องบ่อทรัพย์ครับ อ๋อบ่อทรัพย์ลูกพ่อโชคชัย ลูกแม่บ่อเงิน น้องพี่บ่อพลอยนะครับ
มา ขอจับได้ไหม
ไปหาพี่เบนซ์หน่อยครับ ไปหาพี่เบนซ์ได้ไหมหาพี่เบนซ์ได้ไหม อ้าวรู้จักพี่เบนซ์อีก
จับ
โอ
เอาจับกันเบาๆ
้
ไม่ดึงนะครับ
อ
น่ารัก
ไม่ดื้อเราแต่คนอย่างเดียว
ืม อืม
คนมันไม่ดื้อ
ไม่ดึงใช่ไหมครับเขาไม่ม้วนม้วนมือเราเข้าไป ไม่แน่เหมือนกัน
โอ้กินแตงโมโอ
แตงโม
โอ้ยแห้มเพราะมันเดี๋ยว
ย หล่นเลยหล่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
หล่นเลยหล่นเลย
ใจเย็นๆ
โอ้
พ่อกำลังเลิกงานมาเด้เนาะ
เนาะ นี่แหละใกล้งานช้างแล้ว น้องไปด้วยไหมครับปีนี้งานช้าง
ไม่ได้ไปครับผม
ไม่ได้ไปเนาะ
ครับไม่ได้ไปครับ
น้องยังเล็กอยู่
มันลำบากลูกย้ายลำบาก
อุ้ยน้องกินได้แต่แตงโมบ่
กินได้ทุกอย่างแล้ว
น้องกินแล้วนะ
ว้าว
หย่านมแม่แล้วเหรอครับ
2 ปีค่ะ2
ยัง
ปี
เป็นตะสั่งขนาดครับ กินแตงโม บ่อซับ ลูกบ่อเงินใช่ไหมครับ
ครับผม
น้องบ่อพลอย
ครับพี่
เนอะ
ผมพลอยพี่
พี่บ่อ
บ่อพลอย
ครับ
พลอย
ครับผม
ลูกพ่อโชคชัย
ครับ
แล้วบ่อเงินกับบ่อพลอยเป็นอะไรกันครับ
แม่ แม่
แม่กับลูก
อันนี้แม่อันนั้นลูกเหมือนกันครับผม
อ๋อ
อ๋
ลูกของ
บ่อเงินเป็นแม่บ่อพลอยเป็น
อ
ครับครับผมอันนี้เป็นน้องของ
ลูก อันนี้ก็เป็นน้องสาวของ
น้องบ่อพลอย
ครับ
บ่อพลอย
น้องชายน้องชาย
เออน้องชาย
น้องชายบ่อพลอย ชื่อบ่อซับใช่ไหมครับอืม
ลูกสาวชื่อบ่อพลอย น้องชายชื่อบ่อซับ
อ่า
ครับเดี๋ยวลูกใจเย็น
<laughs>
เอาเต้นเต้นเต้นเร็วเต้นว่ะ
เต้น
เอามึงงงเร็วมึงงงเร็วโยกก่อนมึงงงตัวไปตัวมึงงงก่อนดิมึง
หมุนงวงสิลูก
ตัวมึงงงเร็ว ครับจ๋ามา ครับ
ครับหมุนงวงได้แล้วเหรอครับ
มึงงงเร็ว
ครับหมุนงวงได้แล้วเหรอ
มึงงงเร็วมึงงงก่อนเร็วมึงงงก่อนตัวลูกตัวมึงงงก่อนเร็วหมุนโยกเร็ว โยกก่อนเร็วโยกไป เล่นใจมอง
ครับอยากเจอพี่โตแล้ว
เออ บ่อเงินครับ โอเค
ว่าขึ้นมาจากต้นนาทีแล้ว มึงงงแล้วซับไปเดี๋ยว
เอาหมูงวงก็เลยอ้วนเร็ว
ยังไม่ดีสิ
เอาบนงวงเพื่อนนะ
มันยังไม่ดี
ฮะ
ไม่ดีเดี๋ยวเขาเต้นได้ด้วยนะ
เต้นได้หมดเลยรู้ว่าสุดยอด
ขาขึ้นแล้วขาขึ้นแล้ว
งวงตัดงวงโชว์
ก็รู้จักตัว
ไปได้เดี๋ยวเราทำเอง
เร็วหมุนงวงก่อนเร็วหมุนงวงโชว์ก่อนเร็วเดี๋ยว
มามึงงงเร็วจะไปนี่
มาอยู่ด้วยกัน
โมโห
ไอ้โมโหก่อนให้อยู่จัดก่อน
ให้โมโห
หมุนเร็ว
โมโหโมโหอ้วน
รับมุน
เวลาเขาโมโหเขาจะทำยังไง
เขากัดงวงแล้วก็ทำหัวดึงดังดึงดัง
หมุนไหน
เขา
ทำอะไรอย่างนั้น
หมุนงงเร็วเร็วจัดเร็ว
กินหน่อยพ่อกินหน่อย